บวกกันแบบกระหน่ำอ่ะ <laughs> กี่ตัวแล้วมึงยิงได้สิบห้าแล้วเว้ย วัฒนาวันนี้
เอาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆวันนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
<laughs> เอ้าไอ้เหี้ยกูกำลังเปิดสักนี่เลยในห้องทองด้วยไอ้สัส อะไรวันหน้า
ของทองขึ้นอ่ะ
เออน้องออกแต่กูไม่รู้คืออะไร <laughs> มันไล่หายกัน
<laughs> วันนี้ยังก๊อตเลย เปลี่ยนตัวเล่นนะ
เออเป็นตัวเล่นลืม
It's time to impress.
This is my favorite part.
คือตั้งแต่เริ่มอ่ะยิงกับมันอยู่อ่ะไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ จนลูกกระสุนแบบ ผัด สามกระตักกันหมดอ่ะ
เออลูกกระสุนกูยังไม่หมดแม็กเลย <laughs> ยังไม่หมดแม็กนะแม็กนะเว้ย
เออกูหมดแบบหมดแล้วหมดอีกต้องหมดยังไงวะ จะซื้อนักช็อปมารอบหน้า
ช็อป
<laughs> จะช็อป คือยืนเฉยๆอะแล้วแค่กด skill ช็อปอย่าง
Bloody hell, you look like bloody hell.
เดียว ก็ช็อปแต่กระสุนนี่
This is the performance of a lifetime.
ยิงไม่พอจริง
Your lifetime, my friend.
ไอ้เร็ว
Here we go. Let's explore this way.
ไม่มากูวะมันหนีวะ
หนึ่งสองสาม
มีไหมตรงนี้มีคนไหม
เทียบ
โอเคคุณลงนู่น
Let's go this way.
<laughs> คุณหลอกเพื่อน แล้วตาไหม
มึงมึงจะเอา ขนาดนี้ไม่ได้นะ
<laughs> ได้อะไรเลย คน
Target spotted.
ตายเถอะมีคนแล้วกูจะเอาของที่ไหน
อ่าปืนเนี่ยให้กันนะ
ไม่เป็นไรมีนัดเยอะมีอยู่สามสิบหกนัด
อืม ตายไหมน่ะ
Round one. Beginning ring countdown.
ไอ้คนในแพทข้างล่างอะ หน้าเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
We're all inside the ring.
เฮ้ยเอ้า
Good.
<laughs> โดนโดคือดี รู้สึกแต่ค
<laughs> กูมาก่อน
วามรู้สึกละ
It's not us. Wonderful.
ข้างล่างอยู่นะข้างหน้าเราเลย ตอนนี้
I am taking fire, friends.
I'm getting shot at. Deploying health drone. I'm down.
เข้าเบียร์มันกระโดดขึ้นไป
I am taking fire, friends.
โอ้
Oh no, another squad attacking.
I downed an enemy.
อย่ายิงกูแอะ
Need to recharge my shield.
ยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่กูยังคงรอดอยู่โย่
ยังคงมีเธอในหัวใจ
ยังคงรอดอยู่
อยู่เหมือนเดิม
อีได้ปะเปิดประตูไม่ได้
ไม่น่ามาช่วยคนนี้เลย โดนซะเอง
<laughs> เดี๋ยวโอ้ยเหี้ย อย่าอย่าอย่านะอย่านะเออไปเลยไปเลย เออมีคนมีคนบินนะกูอะ มีคนบินมีคนบิน เราตายนะตายนะตายนะ ขึ้นมาตายนะ
The champion made a poor choice.
Contact with hostile.
โง่ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โง่
เรียบร้อย
One second, we got this. New kill leader. Watch for them.
ต้องรอด
เรียบร้อยมายืนยืนแบบทับเท่
โอ้ยกูต้องรอดดิเราไป ไหวแล้วเหี้ย เสียงไหนวะ
ตีนตีนข้างๆอยู่ตรงโอ้โหเฮียเดินไวชิบหาย อยู่ตรงถนนนะ ทางซ้าย มึงหันหน้าไปทาง
กูต่อยกันไอ้เหี้ย
Well, I'm your new kill leader.
ไอ้คนนี้แม่งสายลูกซองเว้ย
Good, we're inside.
ที่ชุบกูก็อยู่ข้างๆพวกมึงอะ
เหี้ยตีน มีไหม
แล้วโดนลอยอ่ะ ตรงตึก
I'm coming in.
ทางนู้น
Might be something good this way.
Get ready, it's zip. Might be something good this way. I am taking fire, friends.
โอ้ อืม
Opening fire on the enemy.
Void running. They spotted.
Shot. Recharging my shields.
โอนไปสองนัด ไปดีกว่าเฮีย
Let's go this way.
แถวนี้เสียงเยอะ
อุ้ยเกาะแตกโคหัว เจ็บ
We should go here.
รู้สึกเหมือนเพิ่งลงมา ปืนก็ไม่มีกระสุนซะแล้ว
โดน
Listen, let's move here.
Recharging shields.
นี่ลูกกระสุนกูเกลี้ยงเลย <laughs> แต่ว่าเกลี้ยง
ปืนเหลืองมึงทิ้งไว้ใช่ไหมผมเปิด airdrop ไม่ใช่ airdrop ผมเปิดที่เรียกกูอะ
Supply bin here.
โอ้
เสียงอะไร
เฮ้ยคน
Got an Evo shield here.
คน
Level two.
Enemy spotted.
Supply bin here.
Half the squads remain. Let's keep winning. Keep eyes on the new kill leader.
หน้าเลย
Opening fire.
Thermite grenade out.
กระสุนแล้วเดี๋ยววิ่งแมงโง่ๆ เนี่ย
Let's go this way.
ไปดีกว่า เพื่อนทำถูกแล้วเพื่อน
ทำถูกแล้วมันเล่นเหมือนมึงเลยนะ
Who's ready to fly on a zip line?
Got a feeling someone's right here.
ทำไมกูคิดว่ามันเป็นพวก stream เกมวะ
ทำไม
<laughs> มันเขียนมันมันจะเขียนว่า gaming มันเขียนกับมิงอะไกมิงเนี่ย
กัมมิงกัมมิง
I need light ammo.
คนไทยแน่ๆเลย
เก็บอะไรมาเยอะแยะ
ลูกไรเหลือสิบลูกอ่ะง่ายๆคือโคตรจะขาด
เก็บมาก่อนแล้วกันค่อยใช้
ยิงตรงยิงตรง
กูมีแต่ปืนกลโง่ๆอันเนี้ย
มันมีปืนกลโง่กูไม่มีอะไรเลยเฮีย
Throw my grenade out.
หากระสุนอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนสแกนเฉยกูไม่ยุ่งเนี่ยกูไม่ได้ตีกับมึงเลยเนี่ย
Getting shot at. Opening fire.
Next ring's not close.
Opening fire.
Let's go this way.
Gotta watch yourself. There's another squad attacking. They spotted me. I'm taking shots. This time I'm down.
ขอให้เพื่อนลวง
Making contact with enemy.
Reloading.
I'm down. Contact.
Attention, the kill leader has been eliminated.
I need some help over here.
แพทกดแพทกด เพื่อนให้กดเพื่อน
Very good. We took out the
เพื่อนเข้ามา
Using grapple.
I'm down.
เอาไปเร็วไหม
I need help.
เอาไปดิ
Line and I gotcha. Deploying health drone.
Frag out. Throwing thermite grenade.
เฮียในนี้กระสุนเพียบเลย
Attention. There is a new kill leader.
กูโลภอยู่นะ ใจเย็น
คนโอบอยู่ใจเย็น
Keep eyes on the new kill leader.
เพื่อนกูไปกระเทือบละ
Hostile over there.
Firing. They spotted me. I'm taking shots. Reloading.
The enemies are shooting at me.
Enemy down.
Reloading. Giving my shields a recharge.
Ring's closing in one. We're not very close. That was the last one.
โอ้โหลูกกูหมด
Nice work. I need light ammo. forty-five seconds.
เฮ้ ปาระเบิดใส่กูไอ้เหี้ย
Ring's far.
Giving my shields a recharge.
Thermite grenade out. Frag out.
Damn, my damage.
Grenade.
เพื่อนกูไปเกี้ยวเหรอ
กูมีแต่กระสุนเนี่ย
มึงโคตรซ่าเลยเฮียแพทปะกูกูไว้ใจกับเพื่อนกูที่ผ่านเลยโอ้ย
ตรงนั้นมันมีคนไงกูเพิ่งจะวิ่งมาจากตรงนั้น
Setting up a zipline.
ลิงไปอะไรกูอะเท่
เพื่อนเก็บไปแล้วเหรอ
Repairing.
ๆมีอยู่มา
Making contact with enemy.
แต่นี้คุ้นๆนะเหมือนเหมือนเคยตายแต่แถวนี้
Might be something good this way.
อืม
Listen up, the ring's moving.
หนีหนีไปละ
Hostile right here.
อาตีหนีไปเออตีบินไป
บินไปแล้ว
Let's explore this way.
เราต้องเข้าวงแล้ว
Care package being delivered.
Care package coming in.
วิ่งไอ้สัตว์วิ่ง
โอ้
วิ่งไปทางไหนได้บ้าง
There's a jump tower over there.
แพทเร็วเร็วแพทเดี๋ยวตายแพทวงแรง
I need shields.
I need help.
ปั๊มยาซะบ้างนะ โคตรแรงเลยอะวง
Patching myself up a bit.
Enemy spotted.
มียาไหมเดี๋ยวกูทิ้งไว้ให้อันนึง อยู่ทางขึ้นอ่ะ อัดก่อนกระโดดเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไม่รอด
Round three. Beginning ring countdown.
เอ้ยอาจจะเล็กไงนะตายนะ
Just a sec. One second.
The map says not all of us are inside the next ring.
อาจจะเล็กจริงอาจ จะใหญ่ ตายแล้วก็บินมาหากู
ใหญ่ๆไม่มี
นี่แล้วกระโดดเลยพี่กระโดดเลยเออ
Patching myself up.
They're dropping a replicator. Repairing.
แล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วก็โดดมาเลย
ฉันมาทำอะไรกูได้ยินเสียงคนเจ็บ
Hostile spotted.
กูไปแล้ว
Patching myself up.
กดคิวกับกูหน่อยกดคิวตรงนี้หน่อย
ฮิว
กูก็ไม่มียาใหญ่เหมือนกัน เออ
Come on, say hello.
เฮ้ยโดน เจ็บ
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
ลวงแม่งตรงนี้แหละสัตว์
ปืนปืนนี้ไม่มีลูกอ่ะเนี่ยลูกไร้กูเนี่ย กูต้องเก็บมาด้วย
ข้างล่างมีดอกด้วย เผื่อมีปืนอะไรให้กูใช้
เออ
โอ้ชิวไอ้เหี้ย โอ้วนเลย
ดูเฮียคิว
วนกันใหญ่เลย
วนกันวนกันเลยเฮีย
แรง ลงเนี่ย
I need light ammo.
อยู่นั่นนะ
Contact with target.
Punching a tunnel.
เฮียตก อ้า
Portal's ready. Frag out. Getting shot at. Opening fire.
โอ้ตีน
Reloading. I've been...
It's zipline time. It's just you and me, friend. Let's not hide.
I'm spotted, taking fire. We're doing great. Only two enemy squads remain.
Taking out more enemies. Reloading. I killed an enemy. I killed an enemy. Got our friend's banner. This is great. Throwing a respawn beacon for us.
Warning. Ring closing.
Lucky us, we are already inside the ring.
You hear that? There's a care package coming down.
เสียงมึงหรือเสียงมัน
กูกูเครื่องนี้อยู่
ไม่มีคนวิ่ง
เจอเพื่อนละ
เสียงมันกำลังวิ่งขึ้นไป
คนมา
More friends are coming to kill us. There's another squad. Throwing thermite grenade.
กูไม่มีใจเวนไม่ยิงกูจังเลยสัตว์เอ้ย
Recharging.
Grenade!
Look out, grenade.
I am taking fire, friends.
Only one squad left.
Throw my grenade out.
Frag out.
Recharging.
Throwing thermite grenade.
โลยสัตว์
เจ็บมาก
Shot at. Look out, grenade.
ล้มปะ
Enemy down.
The enemies are shooting at me.
ล้มหนึ่ง
I'm hurting. Got to use a Phoenix kit.
Enemy taken down.
Killed an enemy.
สวยกูมีอันนี้แล้วมา
Need to recharge my shields.
Rings nearby, one minute till close.
I am taking fire, friends. Reloading. Frag out.
Forty-five seconds. Ring's close.
อ้าวแหวนมันมาทางนี้เนี่ยวงอะไปไหนกันนะ
มาดิมาดิ
ขึ้นไปข้างบนเลย
They spotted me. I'm taking shots.
Not far from the ring, half a minute.
Enemy down.
Reloading.
Recharging my shields.
Looks like who's ready to fly on a zip line? I am. Enemy spotted.
Ten seconds. The ring's close.
อ้าวกด E แพ้มากด E กด E อ้าวเดี๋ยวยิงซ้ำเลย
Enemy down.
กูซ่าได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้ดูดิ
ไหน
ปืนแดงแป๊ดเลยปืนสไนข้างบน
อยู่ไหน ยิงนี่อ๋อคาเบอร์
You are the Apex Champions.
หน้าตากวนตีนวะตัวกูเนี่ย
กูชนะเย้ที่สุดกูชนะแล้ว
ในที่สุดกูก็ชนะสักทีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อศูนย์คิวร้อยหกสิบหก damage
เอ้ยร้อยหกสิบหก damage
ชุบแล้วชุบอีกออกเลย
หน้าที่กูมีแค่อย่างเดียวชุบ <laughs> แต่ดีตรงที่มันไม่มีใครตายไง